ครับเดี๋ยวจะมา แนะนำวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟที่ชายประตูนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ ของเดิมจะเป็นหลอดไฟธรรมดานะครับไฟจะเป็นสีส้มนะครับ ซึ่งมีความร้อนนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ไฟจะไม่ร้อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราดึงชายประตู ตำแหน่งนี้นะครับจับข้างแล้วดึงดึงเข้าหาตัวตรงๆนะครับ จากนั้นเราก็มือลอดเข้าไปครับแล้วก็ดัน แค่นี้ครับเราก็ดึงปลั๊ก ให้เราเอานิ้วกดตรงนี้นะครับตำแหน่งนี้เราก็ดึงถอยหลังแค่นี้ครับจากนั้น เราจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นล็อกของมันอยู่นะครับให้เราดันดันถอยหลัง จากนั้น ให้เรายกตำแหน่งนี้ขึ้น ปึ๊บ เราก็ดึงออกหลอดออกได้เลยนะครับจะเป็นขั้วเสียบ ที สิบ เราก็หลอดเป็น แอล อี ดี ฟิลิปแท้นะครับ มาเปลี่ยนแทน เดี๋ยวพอเราเปลี่ยนแล้วนะครับเราลองก่อนนะครับยังไม่ต้องประกอบลองก่อนว่าเราเสียบถูกไหม อันนี้คือเสียบไม่ถูกก็จะไม่ติดเสียบไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะครับแค่แค่สลับขั้วแล้วเสียบ โอเคติดเราก็ประกอบเข้าเหมือนเดิม เราก็จากที่เราดันถอยหลังนี้เราก็จะดันกลับหน้าเหมือนเดิม แค่นี้ครับ จากนั้นเราก็เสียบกลับเข้าเหมือนเดิม นั้นเราก็ใส่เข้าเหมือนเดิมได้เลย แค่นี้ครับเราก็ดันประตูเข้า ทั้งสี่บานทำเหมือนกันหมดครับ ทั้งสี่ประตูเลยทำเหมือนกันทุกอย่าง โอเคครับ